การที่วาเซดะจัดกิจกรรมอันนี้ขึ้นมา กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือ จัดให้มี Waseda Challenge นะขึ้นในแต่ละปี ซึ่งก็มีการแข่งขันทักษะภาษาญี่ปุ่น ปีนี้เราจัดระดับ N4 การจัดกิจกรรมอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็จัดสำหรับนักเรียนนะคะที่อยู่ในสายที่เรียนในสาย ญี่ปุ่น ได้มีโอกาสที่จะได้แสดง ทักษะ จากความรู้ความสามารถที่ตัวเองเรียนมา ก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการแข่งขันอันนี้ได้ การเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจริงๆมันก็เป็นรากฐานที่สำคัญนะคะที่จะนำไปสู่ชีวิตต่อไปในอนาคต ก็นอกเหนือจากการเรียนภาษาแล้วเนี่ย เราก็ยังได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆของญี่ปุ่นนะคะเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนสุภาพอ่อนโยน การที่เราได้เรียนวัฒนธรรมจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเรียนภาษาญี่ปุ่นได้ดีขึ้น
ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าได้รับโอกาสครั้งนี้แล้วก็ได้รับรางวัลครั้งนี้ดีใจมากๆค่ะ ก็หลังจากรู้ผลคุณครูก็ได้มีการเตรียมตัวให้ แล้วก็ได้มีการฝึกซ้อมมาเรื่อยๆค่ะ น่าจะเป็นความตื่นเต้นค่ะ เพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ได้แข่งด้วยก็เลยรู้สึกตื่นเต้นเอามากๆค่ะ ขอบคุณโรงเรียน ภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นวาเซดะแล้วก็สปอนเซอร์ทุกท่านมากๆค่ะ ที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา แล้วก็ทำให้ เด็กๆได้รับโอกาสนี้ค่ะ
まあ、普段の学校の教科書の授業プラス、あと日本文化についてと、あと漢字、まあ、学校だけの授業では漢字の覚えるのは少ないので、漢字と日本文化について多く指導をいたしました。
ถามว่าการแข่งขันครั้งนี้นะครับอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเด็กเนี่ยได้โอกาสครับก็คือเหมือนได้มาเจอนะฮะการแข่งขันได้ประสบการณ์ฮะแล้วก็ได้ทั้งความรู้ฮะและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือทางวาเซดะเองเนี่ยครับก็มอบในเรื่องของทุนการศึกษาเนาะแล้วก็ในเรื่องของคอร์สต่างๆในการเรียนนะฮะถือว่าเด็กเนี่ยได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะฮะในครั้งนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับผม
ค่ะคิดว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งเลยนะคะ ที่เด็กนักเรียนเรียนในห้องเรียนแล้ว เด็กนักเรียนสามารถดึงความสามารถของตัวเองมาใช้ค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กนักเรียนหลาย ๆ คนที่มีเวทีให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ได้ทดลองได้เรียนรู้และกล้าแสดงออกค่ะ อันดับแรกเลยก็คือต้องขอขอบคุณทีมวาเซดะนะคะ ที่จัดแข่งขันทักษะดีๆ จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ค่ะ ทางใต้ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะ ที่ได้ร่วมการแข่งขันทักษะในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ ที่มีขนมอร่อยๆนะคะ มีเครื่องดื่มนะคะ ให้กับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ